เรียบร้อยแล้ว สามสิบต้นไม่ แต่ก่อนนี้นะ ออกดอกมาปุ๊บเขียวปีใบย่อยๆโอ้โหได้แน่ๆโอ้โหออกดอกปั๊บ
ตอนนี้ตายพายไปเลย
ปล่อยแล้ว ทำใจแล้ว ขนาดมีกล้วยบังแล้วยังตายเลยปีแล้วไม่มีกล้วยบังโล่งๆไม่ตาย
แล้วก็มีน้ำเลี้ยงตลอด
ใช่ เนี่ยปีแล้วปลูกขนาดนี้ก็ไม่ตายเลยไปเจอปีนี้เรียบร้อย
พออย่างนี้เสร็จหมดเลยอืม
ครับ แล้วจะทำไง
แล้วแล้วประมาณขาดทุนไปเท่าไหร่
คิดว่าเป็นล้านที่หมดไปยา
เป็นล้านใช่ไหมไม่
ยาฉีดไปเยอะ
ไม่สู้แล้ว
ไม่สู้แล้วยอมแพ้แล้ว แล้วก็ปล่อยสภาพ
ขนาดเอาน้ำเลี้ยงก็ยังไม่ไหว
โอ้โหเปิดเช้าเปิดเย็นอ่ะ
โอ้เลี้ยงตลอดเลยก็ยังแห้ง
อืม ยังแห้งสู้ไม่ได้
สู้สภาพอากาศไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหวยอมรับว่าแพ้
คือ แล้งมันมันไม่แล้งอะนะแต่ว่ามันร้อนใช่ไหม
อากาศ
ใช่ไหม
มันร้อนแล้วมันอากาศไม่ดี
นะ